ผมเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ บางทีอาจมากยิ่งกว่า ห้า ปีที่ผมเป็นผู้จัดการทีมมาก่อนหน้านี้รวมกันเลยก็ว่าได้ ผมจะทำหลายสิ่งหลายอย่างในแนวทางที่ต่างออกไป อาจไม่ใช่ทั้งหมดทุกอย่าง แต่รวมทั้งในสนามกับแนวทางที่เราจะเล่นเกมด้วย รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ก่อนเข้าอยู่สู่สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเปิดหัววันมานี้ด้วยบางประโยคของรูเบน อโมริม ซึ่งมีไว้เพิ่มเติมในการออกสื่อวาระก่อนจะพาลูกทีมลงแข่งขันรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดประโยคดังกล่าวถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ และถือได้ว่าสะท้อนความเป็นรูเบน อโมริม ที่ก็ยังถือเป็นกุนซือคนหนุ่มที่ยังไม่ได้บรรลุอะไรในทางจัดการมากนัก อีกทั้งแทบไม่ต่างอะไรกับเจ้าตัวเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่หมดไปแบบพร้อมกันกับทีมของเขา เขากล่าวว่าผมอยากย้อนเวลากลับไปที่ปีก่อนนะ ช่วงที่เราเจอความยากลำบาก และผมจะได้ทำในสิ่งที่มันอาจจะต่างออกไปแน่นอนว่าประโยคเหล่านี้ยังอาจมีนัยสำคัญในแง่ของการที่แฟนบอลจะได้เห็นรูเบน อโมริมปรับฟอร์เมชั่นหลักมายืนแบ็คโฟร์ด้วยก็เป็นได้นะครับ หลังจากเจ้าตัวเคยยืนยันมาตลอดช่วงต้นซีซั่นว่าต่อให้โป๊ปมาโน้มน้าวใจเรื่องเปลี่ยนระบบเขาก็ไม่มีทางเปลี่ยน ถ้าเขาคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ซึ่งคีย์เวิร์ดสำคัญคือคำว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาที่ตัวเขาเองคิดว่าต้องเปลี่ยนจริงๆ เมื่อถึงจุดที่เป็นณวันนี้การขาดหายไปของบรูโน่ แฟร์นันเดส การบาดเจ็บของคอบบี้เมนู มาไทเดลิก แฮร์รี่แม็กไกวร์ และการติดพันภารกิจทีมชาติของอามัดเดียโล ไบรอัน เอมบูโม และนุสแซมัสลวี บางทีตอนนี้เนี่ยแหละครับ มันอาจจะถึงเวลาที่รูเบน อโมริมคิดได้แล้วว่าเหมาะสมกับการต้องยืดหยุ่นอะไรบางอย่างในแนวทางที่ใช้ ขณะเดียวกันในการให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports ล่าสุด รูเบน อโมริมเองก็ยอมรับนะครับว่าฤดูกาลปัจจุบันนี้ปีศาจแดงกำลังเสียหายหนักมากกับราคาของการผิดพลาดในเรื่องที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมการแข่งขันเราเสียแต้มไปไม่น้อยจากสาเหตุเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่แน่นอนมันต่างไปจากปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วในความรู้สึกผมคือทีมเราสร้างได้จำกัดจำเขียมากๆ เราเอาตัวรอดในยูโรปาลีกและพรีเมียร์ลีกด้วยกลุ่มขุมกำลังทีมขนาดเล็ก ส่วนปีนี้ในเชิงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราไม่สมบูรณ์แบบและเรามักจะถูกลงโทษจากจุดนั้น ถ้าคุณดูเกมของเราเราสร้างโอกาสได้มากมาย บางครั้งเราครองเกมได้ เราพัฒนาขึ้นในหลากหลายพื้นที่การเล่น แต่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันทำให้เราเสียหายด้วยการเสียประตู ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกัน คุณภาพและสมาธิที่เรามีต่อการซ้อม และการนำสิ่งที่ฝึกซ้อมไปลงแข่งขันเกมจริง มันเป็นเรื่องของการโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการฝึกซ้อม มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับความเร็ว กับพลังงานที่ใส่ลงไป ภาษากายทุกอย่างมันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งเหล่านั้นมันถูกขับเน้นออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติของมันในทุกๆเกม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็จะอยู่ตรงนั้นกับเรา และเราจะสามารถชนะเกมแข่งขันได้มากขึ้น นั่นคือบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำงานเพื่อยกระดับมันขึ้นมา บางครั้งมันอาจจะดูเหมือนง่ายในการทำสิ่งเหล่านั้น แต่เชื่อผมเถอะ มันไม่ง่าย มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมกลุ่ม เรื่องของทุกๆคนที่อยู่ภายใน ซึ่งเรากำลังทำงานกับสิ่งเหล่านั้น เรากำลังพัฒนา ตอนนี้ทีมมีการฝึกซ้อมที่ดีขึ้นมากนะ แต่ผมก็ยังต้องย้ำอีกครั้งว่ามันยังมีพื้นที่อีกมากให้เราพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปได้อยู่ ขณะเดียวกันเมื่อถูกถามเรื่องของแผนการลงตลาดนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคม ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากจุดยืนเดิมที่เคยวางกรอบว่าจะไม่เล่นตลาดรอบนี้ ถ้าเป็นการแก้ปัญหาแค่ระยะสั้น แต่ด้วยภาวะปัจจุบันที่ทีมขาดหายผู้เล่นไปมากจนขุมกำลังพร่องคุณภาพลงไปเยอะ เราจะได้เห็นปีศาจแดงมีดีลสำคัญสำคัญในช่วงมกราคมนี้หรือไม่ รูเบน อโมริมก็ยืนยันนะครับว่าอย่างแรกเลยไม่ว่าจะดีลเล็กหรือว่าดีลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในตลาดหน้าหนาว มันต้องเริ่มจากความชัวร์ก่อน นั่นคือชัวร์ในแง่ที่ผู้เล่นเป้าหมายจะไม่ใช่แค่แก้ปัญหาระยะสั้น แล้วมีแนวโน้มจะกลายเป็นปัญหาไปเสียเองในระยะกลางถึงระยะยาว ที่ทีมต้องไปตามแก้ใหม่เพิ่ม เนื่องจากสโมสรแห่งนี้เดินทางมาถึงจุดที่ไม่สามารถจะทำเรื่องผิดพลาด ในการลงตลาดนักเตะซ้ำสองได้เหมือนกับทศวรรษที่ผ่านมาอีกแล้วโดยตลาดหน้าหนาวครั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ถือเป็นตลาดนักเตะรอบที่สามนับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงแล้วนะครับ แต่เป็นตลาดหน้าหนาวเป็นช่วงที่สอง ซึ่งในทางฟุตบอลนั้นมักจะไม่ค่อยนับรวมตลาดช่วงหน้าหนาวไปกับกรอบเวลาทำงาน เวลาพูดถึงเรื่องผู้จัดการทีมต้องการเวลาในการลงตลาด เพื่อเฟ้นหาผู้เล่นให้เข้าระบบอย่างน้อย สาม ตลาด ซึ่งในบริบทนั้นหมายถึง สาม ตลาดใหญ่ช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับ ทีนี้กลับมาที่คำตอบของคำถามรูเบน อโมริมตอบว่าแน่นอนเรายังมีพื้นที่สำหรับผู้เล่นเพิ่มเติม แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเราในภาพรวมคือเราต้องมีแผนแม่บท และเราจำเป็นอย่างมากที่จะต้องดึงผู้เล่นที่เราไว้ใจได้จริงๆเข้ามา มันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่จะรู้สิ่งต่างๆได้อย่างแน่นอนเมื่อมันยังมาไม่ถึง แต่เราจำเป็นจริงๆที่จะต้องมั่นใจได้อย่างเต็มที่ว่าผู้เล่นที่ย้ายเข้ามานั้นสามารถไว้วางใจได้ ถ้าเราไม่สามารถมั่นใจในเงื่อนไขนั้นได้ เราก็ไม่ควรดึงใครเข้ามาและทำงานกับผู้เล่นที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้ นั่นเป็นเรื่องชัดเจนสำหรับผม บางทีผมอาจแตกต่างออกไปเหมือนผู้จัดการทีมคนอื่นๆ แต่นั่นคือสิ่งที่ผมคิดจริงๆ ผมคิดว่าบอร์ดก็เห็นตรงกันว่าเราไม่สามารถทำสิ่งผิดพลาดซ้ำรอยเดิมเหมือนอดีตที่ผ่านมาได้อีกแล้ว และเราต้องพยายามเอาตัวให้รอดจากสถานการณ์ตอนนี้ เพราะเรามีผู้เล่นระดับทีมชาติระดับยุโรปอยู่เหมือนกัน ผมคิดว่าผมมีความรู้สึกที่ดีในเรื่องนั้นนะ นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่ดึงผู้เล่นคนไหนเข้ามาโดยไม่ผ่านการพูดคุยตัวต่อตัว บางทีผมอาจจะหลอกตัวเองได้บ้าง แต่คงยาก เพราะผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ผมคาดการณ์ถูกเสมอเรื่องพวกนี้ ผมแค่ดูไปที่หน้าของพวกเขา อาจจะเพราะด้วยวิธีการในการพูดของพวกเขา และผมก็สามารถแยกแยะเรื่องไร้สาระออกได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันขณะที่ความคิดเห็นของรูเบน อโมริมที่มีต่อการจะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันนี้ เจ้าตัวระบุว่าก่อนอื่นเลยนิวคาสเซิลเป็นทีมที่มีพลังงานด้านกายภาพสูงมาก มีแดนกลางที่แข็งแกร่งและมีความมั่นคงในระยะยาวภายใต้ผู้จัดการทีมคนเดิม พวกเขามีกองหน้าคนใหม่ชื่อว่าวอลเมดที่กำลังทำประตูได้ และพวกเขาสามารถสลับสับเปลี่ยนสามประสานแนวรุกได้โดยไม่เสียคุณภาพ นั่นคือสัญญาณว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างเต็มที่เราทุกคนล้วนตระหนักดีว่ามันเป็นวัน Boxing Day มันมีความหมายต่อแฟนๆ มากแค่ไหน ผมเชื่อมั่นในทีมของผม เชื่อมั่นในผู้เล่นที่ผมมี และเชื่อมั่นในตัวดาวรุ่งที่จะยกระดับขึ้นมาช่วยพวกเรา ผมมั่นใจ ข้อความถึงแฟนบอลในวาระนี้น่ะเหรอ ก็ Merry Christmas เลยก่อนอื่น พวกเรากำลังทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อพัฒนาทีมให้ดีขึ้นในปีหน้า และหวังว่าทุกคนจะได้สนุกกับวันคริสต์มาสพร้อม สาม คะแนนสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ต่อกันที่สถิติน่าสนใจในการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องบอกว่าการเจอกันระหว่างปีศาจแดงกับสาลิกาดงใน ห้า เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุด ลงเอยด้วยผลงานที่ดีกว่าชัดเจนจากฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับโดยเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันจบลงด้วยชัยชนะของสาลิกาดงไปถึง สี่ นัด และปีศาจแดงสามารถเอาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น อีกทั้ง สี่ เกมที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแพ้ไปนั้น พวกเขายิงประตูใส่เดอะแม็กพายได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น เสียประตูใน สี่ เกมนั้นไปถึง เก้า ประตู และ สาม จาก สี่ เกมที่แพ้ลงเอยด้วยการทำประตูใส่สาลิกาดงไม่ได้อีกด้วย ส่วนหนึ่งเกมที่ชนะจบลงที่สกอร์เชือดเฉือน สามต่อสอง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้านับการเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดในโอลด์แทรฟฟอร์ด ผลงานของปีศาจแดงจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้แค่นัดเดียว ทว่าเกมที่แพ้นัดเดียวในบ้านเกิดขึ้นล่าสุดสดๆร้อนๆที่เจอกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าทำลายใกล้เคียงกันมากกับโปรแกรมในปีนี้ ที่เปลี่ยนจากนัดสุดท้ายของปีมาเป็นนัดรองสุดท้ายของปีเท่านั้น ส่วนผลลัพธ์จะลงเอยซ้ำรอยเดิมหรือไม่นั้น ต้องรอติดตามชมไปพร้อมกันคืนนี้เวลาตีสามนะครับ ต่อที่อีกประเด็นน่าสนใจรอบวันก็จะมีความคืบหน้าในส่วนของดีลของรูเบนเนเวสที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัดสโมสรอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอ้างอิงตามที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานไว้ระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเริ่มขยับจริงจังแล้วนะครับ และอยู่ในขั้นตอนที่จะส่งคนจากสโมสรไปพูดคุยเจรจาเบื้องต้นกับทางเอเย่นต์นักเตะแล้วด้วย หลักๆก็คือจะเป็นการสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นครับว่าจะลุกเข้าหาดีลนี้ต้องผ่านด่านอะไรบ้าง ยากง่ายแค่ไหนและจะเดินงานอย่างไร รวมไปจนถึงเงื่อนไขความต้องการอะไรต่างๆที่จะมาจากตัวนักเตะว่ามีอะไรบ้าง โดยรายละเอียดลึกกว่านี้คือฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่ามันคือการพูดคุยทั่วไปเบื้องต้น ยังไม่สามารถเรียกว่าการเจรจาทางการได้นะครับ นั่นหมายความว่าก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอที่จริงจังอย่างเป็นทางการอะไรจากปีศาจแดงเข้าไปยังต้นสังกัดของนักเตะอย่างอัลฮิลาล จริงๆต้องบอกว่าชื่อของรูเบนเนเวสไม่ใช่ชื่อใหม่ที่ถูกหยิบมาโยงกับปีศาจแดงนะครับ เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงเองก็รับรู้กันดี เนื่องจากนี่คือนักเตะที่เป็นข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดทุกตลาดหน้าร้อน ตั้งแต่สมัยอยู่กับวูฟแฮมตันแล้วด้วยซ้ำ เพียงแต่บริบทปัจจุบันด้วยสภาวะของปีศาจแดงที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนผู้เล่นแดนกลาง และขาดแคลนคุณภาพขุมกำลังเชิงลึกในการทดแทนกัน ทำให้ความเป็นไปได้กับดีลของรูเบนเนเวสถูกจับตาขึ้นเป็นพิเศษครับ เพราะยูไนเต็ดมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องลงตลาดเสริมนักเตะแดนกลางมาใช้ไว้สู้ครึ่งซีซั่นหลังที่รออยู่ นอกจากนี้ก็จะมีการอัปเดตคร่าวๆของมาคัส แรชฟอร์ด ดาวเตะตัวยืมที่ปีศาจแดงปล่อยไปเล่นกับบาร์เซโลนา และปรากฏว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจนแฟนบอลบาร์ซ่าเองก็ให้มีการยอมรับ และอยากให้ทีมเซ็นสัญญาซื้อขาดถาวรหลังจากจบซีซั่น เช่นเดียวกับที่มัตติโอโมเรโตคนข่าวฝั่งบอลสเปนเองก็รายงานไว้ว่าฮันซี่ฟลิกกุนซือบาร์เซโลนาเองก็ค่อนข้างนิยมชมชอบในตัวของมาคัส แรชฟอร์ด ทั้งผลงานที่ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการที่ลงสนาม และที่สำคัญคือหลายข้อมูลระบุตรงกันว่า ฮันซี่ฟิกค่อนข้างนิยมชมชอบทัศนคติของมาคัส แรชฟอร์ดที่เปิดกว้างในการเรียนรู้ ไม่อิดออดกับสถานะเวลาต้องเริ่มจากการเป็นสำรองไปก่อน เรียกว่าอะไรดีๆในแง่ของพฤติกรรมที่เคยเจือจางไปจากตัวตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดช่วงปีท้ายๆ ตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ดฟื้นฟูกลับมาได้หมดเลยนะครับ บวกกับพรสวรรค์และประสบการณ์กับเกมระดับสูงที่มีในตัวเองไม่น้อย ฮันซี่ฟิกจึงมองว่านี่คือผู้เล่นที่ขอแค่ขัดเกลาเหลี่ยมให้ละเอียดเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็สามารถเป็นหนึ่งในความหวังของทีมที่เขาคุมได้ไม่ยากมาติโอ โมเรโตระบุว่าตอนนี้ทางบุคลากรภายในบาร์ซ่าเองก็มีการตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนักนะครับกับการสำรวจความเป็นไปได้ทุกๆทางที่จะเก็บมาคัส แรชฟอร์ดเอาไว้กับทีมเป็นการถาวรเพราะเป็นประสงค์หลักของฮันซี่ฟิกจริงจังที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของคอปปี้เมนูกับความต้องการที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้ซึ่งกระแสแรงขึ้นเรื่อยๆแม้ตัวนักเตะจะอยู่ในระหว่างอาการบาดเจ็บในเวลานี้ก็ตามโดยทีมที่เชื่อมโยงด้วยก็คือนาโปลีทีมเดิมนะครับเพียงแต่เคสของคอบบี้เมนูนั้นมีความต้องการของเจ้าตัวอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการชี้ขาดเนื่องจากสัญญากับทีมยังเหลืออีกเป็นปีๆนั่นหมายความว่าอำนาจตัดสินใจย่อมอยู่ที่สโมสรอยากจะปล่อยหรือไม่เมื่อดูจากสถานการณ์ที่ทีมกำลังขาดแคลนผู้เล่นในเวลานี้ก็ค่อนข้างเชื่อได้นะครับว่าทีมคงไม่คิดจะปล่อยออกไปในเดือนมกราคมแน่นอนถ้าไม่มีแผนสำรองไว้รองรับในไทม์ไลน์เดียวกันหรืออาจจะปล่อยก็ได้ในเงื่อนไขที่ว่าถ้าเดือนมกราคมนี้พวกเขาได้รับข้อเสนอที่อยู่ในระดับปฏิเสธไม่ได้จริงๆและข้อเสนอนั้นจะสามารถช่วยให้ยูไนเต็ดสามารถ move ไปทำดีลผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันเข้ามาทดแทนได้ทันทีในตลาดรอบเดียวกันตรงส่วนนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวจะลงเอยแบบไหนและที่สำคัญจะลงเอยด้วยดีหรือมีรอยร้าวทางจิตใจต่อกันไปอีกหนึ่งเคสครับ